Day you p p y p y birthday บ o you Happy b i r t h d บ y Happy b i r t h บ a y Happy birthday to you แน yeah. ่อันทฐานมันอานี้ะอเป้า,านันนฟับฟับอเออมือตอมอพี่นงไงเออเรียบร้อยวันนี้นี่ พี่้องเอล่าสุดเส้นบ้านดงมะเงียวเด้อพี่น้องเด้อบ้านดงมะเงียวโดปรตีนเตะเนาะน้ำจนล้นไข่ร่นคันพี่น้องเอ๋ยปะเนาะทางบ้านโคกตกอยู่บ่เด้อพี่น้องเอ๋ยแบนี้เนาะพี่น้องเอ้ยน้ำไหลลุลวดน้ำไหลทางกลับสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเบิร์ตสุขุสุคนนะพี่น้องเนาะ บวชอยู่ในแหะกตะตางประเทศพี่น้องไอ้ก็ยิน้นดีตอนรับเข้าสู่ซ่องบาเตียงทองซันเนลอ,อีกแล้วพี่น้องเมื่อนี้บาเตียงกะอ๋อพี่นอ้องเลยอ่าไปหาน้องไอเดียแต่ไปแบบฟานฟ้าฟันพลไปดีเลยพี่น้องเลยไปตนเล้งมือนี้ฝนกระตกห้ำเนาะอย่างไรก็ต้องไปพี่น้องไได้รับปากกับน้อง่นงไปแล้ววจีซื้อเคก้กไปให้น้อง่นจะเป่าเคก้ก ให้ไปตอนเล้งพ่อมวันฉันต้องเป่าตอนมืดมืดว่าฉันพี่น้องเอ๋ยแล้วก็อ่าตะเตียงซื้อประมึกสิ่งที่เพิ่นอยากอะไรไปให้น้องเพิ่นมือนีิพี่น้องเอ๋ยอ่าพี่น้องเหนะ็นเนาะแต่ฝนในตีลงมาบางอย่างขัดเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะบัวสีเน่ใดเนาะไปทอดเทีอนเพิ่นเพราะว่าปเปียกเบิร์ตแล้วไปจักพี่น้องเอ๋ยโอ้ยเนาะไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ๋ยรอบนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางเมย์วอนนะเมย์ฮักตะเตียงอะไรพี่น้องเอ๋ย เพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อตะมึกไปให้น้องเพิ่นเมเพิ่นในชื้อลายย่างอยู่โอ้พี่น้องไอ้ผ้าแตกเมื่อกี้นี่โอ้อันตรายอันตรายโอ้ยเมเพิ่นในชื้อลายย่างอยู่แต่ว่าปอเตียงกะซื้อโบทันมันคำพี่น้องเอ้เดี๋ยวมื่อไนจะซื้อมาให้เพิ่นอีกเนาะเป็นอันน่ะพวกฉันลงฉันไล่ล่างถ้วยพี่น้องเอ้ให้ซื้อตุ๊กตามาให้พ่อมสักอันมาสั่นพี่น้องเอ้ เอกรอบหน้าพ่นแหลยน้อพี่น้องเนาะรอบนี้เอาเค้กไปให้เป็นเปาปลาหมึกไปลวกชิเพื่นกินก่อนพี่น้องเลยโอ้แต่บางวันที่ใดๆเนาะมาเตียงซื้อปลาหมึกดิบช้ำพี่น้องเลยฝนตกวันนี้จุดไฟติดอยู่บนนี้พี่น้องเห็เนาะตัวไปไปพี่น้องเลยผมก็ไลา่ใจกันฮะไปเบิ่งไปชมน้ำกันอยู่บ้านน้องไอเดียน้องน่าดีก็ได้พี่น้องเห็เนาะบ้านหดุงบางเงวเมืองสุพรแขวงสำนาเขตพี่น้องหอดเรียบร้อยพี่น้องเลย กันดูในไหนดิบาทนี่น้องเพื่องเนาะปุ๊บมืดอือคืออยู่อยู่ได้ป้อเพื่อนอะไรผลเป็นยังบริยุทธ์เนาะปุ๊บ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 หยู่ใส่โบหินโอ้เป็นลบผลด้ืยเช่นทั้งหัวเป็นยังไง อพี่น้องเอ๋คนกระตกบานนี่ไปไปก้นอึงกันเลย <c oughs> โอ้ยล่าอยู่ยังไดเด้นี่เนาะด้วยวสบายดีล่ะสบายดีคาพนัวบ้นี่ัวมาัปากสกาผัว,บาาบยยวับลกขักัวนะคร,รับโอ้ยกเลยิ่ได้ยาลใช้ไฟคือเรเปิดไฟนี่ไฟจะ โอ้พันมันรับบ่หนิเปิดได้ยู่บ่ไฟฟ้าไหมยู่บ่ไฟไหมไเนี่พี่น้องไยป้าเธอเปิดเป็นคนในห้หัีนเงี่ยงตาได้ละอุ่คุมระบายนอเลยม่ไดไฟมับ่นี่โอ้เี็น้องเออ มันเสียบตาเบิกแล้วว่าคิอเปิกแพทนี่แบบทานแล้วแบบวอาบุญจหลอดไฟเนาะโอ้พี่น้องเลยอ่ามาเตียงก็ลืมทามแท้ตะกี้กันอ่าทามว่าผัดลมหลอดไฟเป็นยังบุมีเนาะโอ้ยเริวมมันอะขอซื้อมาให้ละได้กินแล้วเข่ามันยังแค่ได้กิน Ờ. <laughs> cái gì khiu khiu. Nhanh như bò phai huyền cho đần. như bò thường huyền này. Tới dạng nhanh mùa bàn. Cái <laughs> cái. À, dạng bò. Dạng hiên mới là. Ờ. Thì nó nghe. Cấp nhăng gì? Cấp. Moment. ดื้อแหละเม้นบ่ปลาหมึกนี่ทันทีบ่ลืมเบิ้งเบิ้งเบิ้งค่อยไปเอามาให้กันเค็กยาวก้อนใหญ่ใช่ไเค็กชุ่มนี่กินเบิดบ่อม้วนกระเสะตู้ไว้ม้วนกรเสตู้ไว้ม้วเช่ากับบดเองม้วนเจ้ากับบดเอง เตียงมับดังนประเดี๋ยวเตียงมันจะใช่ไม้คนตกยันไม้มันเสียนะท้อบังเราไปเอามาให้กันเด้เอแต่๋ยวเาต้องไปฝนตกนี่พี่น้องเลยขำม,มืดตื่นตาคือเกาหมือนอ่านี่นเค้กฟักง่ายมาใหา้อีละน้อยอแล้วกันนี่พี่น้องเลยคุ้มง่าย,ยเลย À, nhìn lại <laughs> Ten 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 ní rồi Rồi, kẹo bằng đu Nhảy vào Thực chạy vô Wow, ừ. đu, đu. đu Buồn Men. Đúng rồi, lại, đúng À นี่อันนี้แกปลาหมึกแกะบนต้นนั่นก่อนแกะเป้าเลยจะมาจากเป้าแกะเป็นอยู่บ่เฮะยเฮึจะเคยเป้าอยู่บ่อยล่ะอืมฉันไม่เคยเป้าบ่ใช่เอ่เหม็นบ่อ่ฝนตกเราจะเปียกได้พี่น้องเลยอืมบ่บ่เย็นจะฉีกไว้นี่เลยล่ะ băng băng kéo okay, kéo okay. nì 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 bắp, mở phần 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 bun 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 tít bun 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 nì bun oh, bun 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 nì bun nì bun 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 nì bun ừm hmm. Ng yang nghiêng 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 nghiêng

មើលเด้อមកឆេពីព្រះពីមកទៅក៏ភ្លៀងដែរຝົນຕົកនេះក៏លំអឹបហេហេចលំអេអឺហ៎មិញលំដែរលំ โอเคเอา้าวบนีบน <Happy birthday. S 1> ข้ของเพลงบนี้เริ่งขังเลยขังเลยปิดไฟ Day to you HAPPY BIRTHDAY TO YOU HAPPY BIRTHDAY HAPPY BIRTHDAY HAPPY BIRTHDAY TO YOU เ <Yeah. S 1> น,น่อธิษฐานบน่อีะ อัอออใ้ใบ<น>อ่าเป้าบอลนี้ฟับฟับตบมือตบมือพี่นองไงเออเรียบร้อยบอลนี้นี่เอ,อเอ่าอ,ออกบอลนี่แหละออ,ออกบอล <c oughs> นี่ไอ้ล่าป่าดุดป่าชูม,มูกินดสิี่แม่จะใช้ลูกล่ะนะป้าทักแขีงผ้าเคียงผมุมาใช้นางน่ะสบายดีลูกล่ะสบายดีสบายดีลูกแม่จะใช้ลูกนะเฮะป่าด,ด้วยแหลลูกล่ะนี่ปาดเป็นเชียงเป็นเชียงไปทีน่นี่ ปะกบกูเคยปาดเค็กเหนียวไมไหมไเอาถ้วยไหมอึ้บอึ๊บอืมปับว้เดี๋ยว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 จับเฉลากกันได้ละเอาบ่วงนี่อืมเออบ่เป็นยังเออมันคานี่อยู่อืม กินบหมล่ะ hmm? ก hmm ินบ่ออนปลาในมูน hmm ้ำน hmm ี่นี่นี่อับ่วงไหมอันบ่าวมีมือจับนี่เบ้ไม่ใช่ไม่ใช่เออบ่าวจับกล่องเขานี่ปันกินกินไหมละเือเพื่อนใกล้นีบ่กับบาก็บะกินไีมล่บ้านี่กินบบดอกจ้าหเมื่อให้น้องเฮา จากินก้อนกินก้อนได้จะเอาม,ออมื่อ้นอกไหมบักเดลายนึงกินบเบิด,ดอ,นนะอ,อยู่ไหนท, <c oughs> ที่น้องเงแซ่บบล่่ะอืสกกเล็ดจิ้นไหมนี่จินนี่กรแล้วได้เจอาระลงอิ่มเลยนะ <c oughs> กินยังบ่ปลาหมึกด้วยวาไว้กินปลาออื่นหืมกินมันปลาหมึกดิบเด้นิไปซื้อมาให้นี่พี่น้องเลยปลาหมึกดิบนี่ต้องต้มก่อนมีเบ่ไฟเฮืองเฮือนจะอืมบ่มีไว้กินเบืนนั่นแหละเนาะนี่เบื้องนี่นี่สะใจบ่ของซีพีด้วยพี่น้องเลยอ่าเพิ่งจะกินโตยิ่งใหญ่ไปชีโดนี่ ลวกกินนี่ก็เป็นทงนี่ปลาหมึก,มกมแล้วก็ไส้กอกฮอตด,ดอกนี่บงกใหญ่ญ่แล้วก็ลูกชิน้นลูกชิ้นปลากินแล้วมีประโยชน์แล้วก็น้ำจิ้มเจ้ากินไม่ได้หรอกซีฟู้ด เพื่อูยายกินน้ำนี่ของเจ้ากินน้ำจิ้มหวานเด้ออ่าเป็นตังเลโอเคกินเค้กี่ก็อิมแล้วมันเฮรอแล้วอืมเอาไว้บืนลวกกินแล้วก็วิมากินน้ำบืนเอ๊ไ้ค่อยกินน้ำป่ใสตู้เย็นไวมเด้อเออกินคนเดียวเาแค่ส่ไปละแซ่ไ่นะ

กินเอ้ป้อนปลาเท่าเออกินกินพี่น้องไอ้ป้อนปลาเท่าอีกเป็นภาพที่ประจับอ่าประทับใจลายพี่น้องเลยเออเป็นังนไม่แซ่บเนาะเออดีดีดีแบบนี้ มึม <c oughs> <ด>ันอย่างมือพ <c oughs> <and> <c oughs> ี่น่งเลยผลตอกแห้งขนาดป๊อพี่น <trapped> ้องเลยดนแจ้งนลุโดยตอกบ่มืนนี่แกบ่แฮมเบอ้์ร

ยิ้มและยิ้มเอาไว้กินื้อื่นนะลูกและโบรนเมินวันเกิดมันยังหลอกจะจัดให้เพิ่นเพิ่นขอมาออพี่น้องเลยเดี๋ยวมือนน้อหนายังจิซ้่น,นี่นะ่ซื้อมาให้เยอะเดี๋ยวืันนี้มันบทันฝนตกน้องไอเดีย

เชฟบอน้องอียิปต์นี่เชแมจาย์มาให้เนี่ยปันมูกินน้ำเด้อเบอรดีปั่นปั่นปั่นมูกืนข้างน้ำเด้อเฮียนอันลูกของไอ้นุ่งเด้อได้ก่อนได้ก่อนเราจะเอาให้ให้ฝนดชั่หน่อยก่อน จะไปได้สบายเลยปุ๊บคนนอนบ่แล้วปะจะกึสมอยส้นี่เศรบบละอืกินกินเศบ่หนใช่ด้ดยด้วเด้อโด้วด้อยด้วด้วยแต่าโดยเท่านาคนไม่กินนะเอ้ปันแกินปันกินเนี่ยมันแ่บอาโอเคปัดนี่ด๋บวบาวสิกลรบป้าอนเดียวขึ้นไปแช่ไว้ซงเฮือนเด้อนิด้ออืมพี่นยองย ตั้งใจขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่จะดีเพิ่นเด้ออืมพี่น้องให้เพิ่นซื้อเมวอนอที่ซื้ออันอพวกมึกพวกอ่าเค้กอีหยังต่างๆมาให้เจ้านี่อ้ละไปไสน่ะเอาๆนี่เอาอันนี้มาให้น้องเจ้ากินอืมโอเคคอยเด้อคอยถือเด้อระวังลมเด้อเบิ่งมั้ยบ่บ่อืมบบ่เออคอยเด้อ่ะเด้อไปแล้วพี่น้องเอ้ย เกินเก๊กไก่เน oh, okay. oh, okay. oh, oh. mm ี hmm. yeah, oh, okay. ่ยบ่เห็นทางเมื่ออยู่บ่ลูกมืดชับบ้าสุงเลยขอบคโหไอ้เหล่าขอบุญขอบคุณแม่วอลพันธ์ลูกเหล่าขอบคุณขอบคุณเด้อแม่วอนแม่วอนซื้อเค้กมาให้น้องไอเดียปลาหมึกพร้อมปลาหมึกพร้อมลูกชิ้นพร้อมเศกอบพร้อมลูกชิ้นพร้อมเศกอบพร้อมยัง่ิมีอีกอยู่ันี่ยโมเบิด์ตวันนี้มันคำเลยแต่เราชื่อมาให้ไม่ โดยพาขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณเมย์วอนครอบครัวขอให้ยูดีมีหฮงขอให้ร่ำให้รวยให้โชคให้มานเมย์วอนซอยลานมาส่ำได้ขอให้ไล่กับขึ้นหาเมย์วอนร้อยเท่าพันเท่าเด้อขอให้กับขึนหาเมอนร้อยเท่าพันเท่าสาธุ เออเยมแยมพี่น้องไงเฉาเฉาเอาเก็บไว้แบบนี้เลยเอาไว้ได้บ่เต็งเคื่อนเห็นหุงอยู่บ่ได้บ่เอานั่นก็เดี๋้ครับพี้บ่พับก็ได้พอเท่าบ่บ่พับก็ได้มีแต่เอามีแต่เอาไว้บุชีเราก็ได้นี่ขึ้นไปบุชีก็ได้่เก็บไวเม้นเก็บไวเด็กกัประมึกนี่คือบุเปิดพื้นเปิดไฟนี่เทึ่ง

มาบ่หน่มาหาสิเยืนนี่ให้เด้อเจ้าใส่ตุย็นไว้หนีอืแค่นี้จะฝนบุพพ์งน้องไอเดียนอนอ้าพ่อเถาอ่อเ่ตุย็นไว้อืจะยิ่มได้รึเปล่าอืมแพี่น้องไอ ดีใจบ่ได้ไปเป่าเค้กใหญ่มาเนี่ยเค้กใบใช้ทุ่งนี่ใบนี่เอ่อน้ำประสาทเอายังไงอ่ะเด้อเสร็จตู้เย็นไว้นี่นี่คอยเด้อคอยเด้อเอออ่ะยังไงโอเค ตูย็นอยู่ในเห็นอยู่บ่อโอเคเอาไว้เรียบร่อยบ้านี้ไปก็มีโดกเดียวโอ้ยน้เมื่อไหร่ก่อนมาเตียงกิจซื่อเรกไปไหมเมื่อได้แหละเนาะปูได้ที่นอนจะผนมันฉาดบ่ อืมใช่อยู่เทิงกระเปียกบ่ล่ะอยู่เทิงกระเปียกพี่น้องเลยเนาะตัวพี่ชันระบายกับกคนเด้อบันนิดเด้อนอนดีเด้อกับประตูเด้ออากาศเย็นนอนสบายอยู่ตรงมือนี้พี่น้องเลยตัวโบวี่ผ่าขาดบ่ พี่น้องเอพ๋พนมาจากศาดตน้อยนึงเดี๋ยวพี่กับบริเปียนะเนาะมันบริหัวแต่มันสาดตรก์กมาท่วนนี่โอ้ยเนาะเดี๋ยวบราเมื่อไนจะซื้อพายางมาปิดไว้ให้นี่นตัวน,นี้มันกึ่งปึองอยงู่พี่น้องเลยดูทึ้งพวกพวกพนมันหัววัดช่างสีมันโดบดบดเลยเก่าบปเลยพี่น้องเอยเก่าขี้เมี่ยงไปเลยไปพี่น้องเอ๋มาเตียมกระคอโต้ครับก่อนมาให้ ทั้งน้องละเ่นผักพรนเนาะกงืนมันก็มีพื้นมีไฟจับเจืออยู่แต่ว่าน้องพ่นก็นอนไปงลุมผลมันสะหน่องเลยไปกับปลาเด้อเผาเด้อโดยโดยพี่น้องเลยส้างคนไม้ห็นของน้ำอยู่บ่มือนอ้โอ้ติดจะโคกเรียบร้อยเลย โอ้ติดถูเรียบร้อยเลยเพี่น้องเลยออแต่ใช้ลังคาแล้วก็เรียบร้อยบโกบัดเนี่ยอาท,ทีถูห่นนำไลเขาตางเฮือนถูอา่าถ <c oughs> เออเปิดไว้ฉันเลยภยัยมันเจ๊งมืดไรกับยากเลยวะนอนไหนกูหล่ะปูงนอนได้ปูนนปต้องอย่างบนนอนจ้ะ ไม่ได้เปี่ยนยั่ไทเกหน่อยก,อก็ได้ใช่มหนนนนมน่มันเด็ปี่ยกมองปลายแันเดี๋ยวผ้าขาดมาสรดนออมันด็กมันมันผาตรงนี้เนาะมันดูวงทวนมันหมดเทาอันนั้นอกมันบูดอันไม่ขาดเสร็จเลยเดกจนั่งอยึ้นาไปใส่ฮ็อตแคปกันแล้ถ่าเด้อ โดยไปละนอนถ่ายประ่าอยู่นี่และอ่าเป็นอย่างไรอิ่มแล้วกินเค็มเวื่นจะกินได้ประมึกเด้อร์บายๆละบาปกันเออไปนอนนอนนอนแต่กระบ่าพทยผ่าเจ้าบูมีบอกฮะผ่าใหม่ยังบูมีมีคนซื้อมาให้อยู่บ่มีอยู่บ่เออเจ้วบูมีจะซื้อมาให้มีอยู่เป็นบ่ มีพื้นเดียวออืบุญยาบุญยาเดี๋ยวคอยซื้อมาให้ดอกผ้าซื้อพี่น้องเอ้ไปคอยกับกันได้ละเด้อเด้อมาเท่าเด้อโด้วยพี่น้องเอ้บ๊ายบายบุ๊บละด้วยเนาะพี่น้องเอ้ไปไปกับกอนพี่น้องเอ้ทำอะไรบ้างนี้ฝนก็ตกมันนี้ก็ได้ผู้พี่น้องเอ้เปียกเนาะต้องอัดทวนไว้ เือก็คอ er <laughs> no? ่สมเสยมจุก็อยู่เนีมันัวพี่น้องเอ้ยเนาะอแต่ว่ามันอ่ังกสีมันก็ยังดีอยู่ตนี้บัดหลังน้อยลําบอยู่มพนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะกะพังเบิ่งเนาะแต่ว่ามีผู้ใหญ่อยากต่อเติมให้เฮือนอ่เด้เฮือนกสาให้นี่บ่เต็งคิดว่าจะเฮ็ดเฮือนใหม่โลดพี่น้องเอาเฮือนดินเนี่ยมันมาตรฐานกว่านี เอาน้อยๆแต่บ่ใหญ่เนาะอ่าเฮือนดินได้น้อยๆนะพี่น้องอเสา6ต้นแล้วพออันนี้มัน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 เฮือนใหม่นี่มันกลําบากคือเก่าลยนี่ญาื่อนี่มันกโดเนาะอจังไดก็ต้องขอขอบุขอบคุณทั้งมีวอนพี่น้องเอ้ยออยู่ทางต่างประเทศสหรัฐอเมริกาพิ่นเอาเงินมาให้บ่าเตียงซื้อปลาหมึกกับเค้กมาให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจกโรคเจ็บทั้งปวง แม่ให้ม่าจำได้ก็ขอให้ไรก็เพื่อนหามีร้อยเท่าพันเท่าสาธุนอนหลับก็คอยได้เงินหมื่นนอนตื่นก็คอยได้เงินแสนแบนดมือมาก็คอยได้แก้วมันนี้สตรโทษให้ก็ใช้มาพานมาให้่าให้มาเบียดขีดเดียดจังไรก็ให่มาใกล้เจ้าเด้อบวเสียธุรกิจการงานอย่างก็ขอใจ้เริญรุุ่งเรื่องนั้นหนึ่การงานตลอดปีและตลอดไปปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สมควรมุ่งวัปรารถนาทุกสิ่งทุกประการสาธุเด้อเนาะอาอเอเตียงไปก่อนบัน้พี่น้องเลยฝนกับอต้ห่ากัน ยุดนี่ตกหนำเต็มกห้กันนะพี่น้องเลยไปบายเด้อบระเจ้กคุณทุกคนพี่น้อง